สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูพิมพ์อีกเช่นเคย ในหน่วยปริมาตรน้ำหนัก วันนี้ครูพิมพ์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่อง เสียงที่เกิดจากขวดน้ำที่มีปริมาตรแตกต่างกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปกันเลย วันนี้ครูพิมพ์มีการทดลองสนุกๆมาฝากกับเด็กๆด้วยค่ะ นั่นก็คือเสียงจากขวดน้ำ และครูพิมพ์ก็มีขวดน้ำทั้งหมด เจ็ด ขวด และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ช้อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะคะ ว่าเสียงจากขวดแก้วจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆตั้งใจฟังกันนะคะ เด็กๆก็จะได้ยินเสียงที่เหมือนกันได้อย่างชัดเจน ขั้นตอนต่อไปครูพิมพ์จะเทน้ำใส่ลงไปในขวด ในปริมาณที่แตกต่างกัน เรามาดูกันเลย เทแด ตอนนี้ครูพิมพ์เทน้ำใส่ลงไปในขวดแล้วค่ะ แล้วที่เด็กๆเห็นว่าน้ำมีหลากหลายสี เพราะว่าครูพิมพ์ได้ใส่สีผสมอาหารลงไปในขวด เพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเองค่ะ และต่อไปเราจะมาลองฟังเสียงกันนะคะ ว่าน้ำในปริมาณที่แตกต่างกัน เมื่อเราใช้ช้อนเคาะที่ขวดแล้ว จะเป็นอย่างไร เรามาลองฟังเสียงกันเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าน้ำในแต่ละขวดมีเสียงที่แตกต่างกัน และต่อไปเราจะมาเคาะให้เป็นจังหวะเพลงกันค่ะ ไปฟังกันเลย จากการทดลองเสียงจากขวดน้ำเด็กๆจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเคาะขวดที่ไม่มีน้ำเสียงจะเหมือนกัน แต่ถ้าเราเติมน้ำลงไปในขวดในปริมาณที่แตกต่างกัน เสียงก็จะแตกต่างกันนั่นเองค่ะ วันนี้ครูพิมพ์มีกิจกรรมท้ายบทมาฝากกับเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ ครูพิมพ์อยากทราบว่าทำไมเสียงจากขวดน้ำในแต่ละขวดจึงมีความแตกต่างกัน ในขณะที่เด็กๆตอบคำถาม ครูพิมพ์ขอรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของครูพิมพ์ก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย